แม้ MG ประสบความล้มเหลวกับ Maxus 7 รถตู้พลังไฟฟ้าในราคาไม่ถึง 2 ล้านบาท งวดนี้ Maxus 9 ขอสั่งลุยเอง ออกรุ่นย่อย Plus ในราคาที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งจะให้ของอะไรบ้างไปดูกันเลย เริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อน ที่จะมีการเสริมไฟ LED บริเวณตรงกระจังหน้าทิป หรือก็คือส่วนที่คั่นระหว่างไฟ Daytime Running Light นั่นแหละครับ แม้ดีไซน์ส่วนนี้จะพยายามเหมือนกับ Staria แต่รุ่นนั้นมาเป็นแบบเส้นเดียวครับ ผิดกับรุ่นนี้ที่จะแบ่งเป็น 3 ส่วนเหมือนกับ Stargazer รุ่นก่อน Minor Change เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์หลักของรุ่นเลยทีเดียวสำหรับการออกแบบในส่วนนี้ ส่วนล้ออัลลอยแม้จะมีขนาด 19 นิ้วเหมือนกัน แต่จะมีการปรับลายใหม่ให้ดูซับซ้อนยิ่งขึ้น ของเดิมนั้นก็จะมาพร้อมกับลวดลายที่เน้นทำความสะอาดง่ายเป็นหลัก เลือกได้เลยว่าคุณชอบลายไหนก็สามารถซื้อกันได้เลย แม้ตัวจอจะมีขนาด 12.3 นิ้วเท่าเดิม แต่รอบนี้ Apple CarPlay กับ Android Auto สามารถเชื่อมต่อได้โดยไม่ต้องต่อสายแต่อย่างใด แม้จะเป็นออปชันที่รถหลายค่ายมีมาให้แล้ว แต่สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้ นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับใครที่ชอบต่อโทรศัพท์มือถือ และขี้เกียจเสียบสาย หรืออาจจะชอบต่อแบบไม่ต้องชาร์จแบตก็มีเหมือนกัน ออปชันหนึ่งที่ลูกค้า request กันมาเยอะมาก อย่างม่านแถว 2 นั้นก็เพิ่งมีมาให้เช่นกัน แถมมีแค่รุ่น plus เท่านั้น เรียกว่าเป็นการเติมของเพื่อเอาใจลูกค้าจริงๆ ทั้งนี้ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนแปลง นั่นก็คือตัวโต๊ะบริเวณเบาะแถว 2 จากเดิมนั้นที่จะอยู่บริเวณเบาะเลย ซึ่งหลายคนนั้นอาจไม่ชอบ โดยเฉพาะคนอ้วนๆที่บอกว่ามันติดพุง รอบนี้ตัวโต๊ะดังกล่าวย้ายไปที่ข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นเช่นกัน ส่วนตัวเบาะนั่งถึงจะมาเป็นแบบ VIP เหมือนรุ่น V แต่ดูเหมือนว่าลายเบาะนั่งมันไม่เหมือนกันครับ เพราะว่ารายละเอียดบางส่วนถูกลดทอนออกไป และอีกอย่างพนักพิงศีรษะก็จะมาเป็นแบบ 3 ส่วนที่ดูเหมือนว่าจะพับซ้ายและขวาได้ เรียกได้เลยว่าตัวเบาะนี้มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครจริงๆ ส่วนหนึ่งก็เพราะโต๊ะนั้นย้ายไปที่ข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว และนั่นเองทำให้เบาะหลังถึงไม่มีมือจับด้านหลัง ส่วนหนึ่งก็เพราะย้ายโต๊ะมาไว้ที่หลังเบาะนั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดอยากจับจริงๆ เสาบีบริเวณเข็มขัดนิรภัยนั้นจะมีมือจับอยู่ก็สามารถจับแทนได้เช่นกัน แต่ตำแหน่งนั้นอาจจะไกลมือเสียหน่อยนะครับ อีกออปชันหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือการต่อไฟแบบ V2L เอาไฟจากแบตเตอรี่ต่อไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้า แม้จะเป็นออปชันที่ทำดูเล่นๆ แต่ในความเป็นจริง มันเป็นออปชันที่มีประโยชน์และช่วยชีวิตได้เยอะมากๆ อาทิกรณีที่ไฟดับเป็นเวลานาน และมือเหมือนว่าจะไม่มีตัวช่วยอะไร ก็มีออปชันนี้แหละคอยช่วยชีวิตไว้ หรือไม่ก็อยู่พื้นที่ห่างไกลที่ไฟฟ้านั้นไม่ค่อยเสถียรเท่าในเมืองนี่แหละครับประโยชน์มาอยู่ตรงนี้แหละมาถึงรายการหั่นของกันบ้างเริ่มจาก moonroof อย่างที่รู้กันว่ารถระดับนี้ให้2ตอนมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในรุ่นย่อยใหม่ดูเหมือนว่า moonroof จะเหลือแค่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเท่านั้นเท่ากับว่า moonroof บานใหญ่ที่สามารถเปิดรับลมได้ตลอดจนไฟ ambient light นั้นถูกตัดออกไปแล้วแน่นอนว่าเพื่อทำราคาให้มันถูกลงนั่นเองสำหรับรุ่น Plus นั้นก็จะมีสีเทาหลังคาดำให้เลือกเช่นกันและเป็นสีหลักสำหรับรถรุ่นนี้แต่ถึงกระนั้นตัว X ก็ยังคงไม่มีให้เลือกเหมือนเดิมคาดว่า MG นั้นจะให้สีนี้เฉพาะรุ่นที่อยากจะโปรโมทเท่านั้นจริงๆขุมพลังจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 90 กิโลวัตต์ชั่วโมงแน่นอนว่ารองรับ V2L ชาร์จปกติ 11 กิโลวัตต์ชาร์จไว 120 กิโลวัตต์ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ด้านหน้าทำให้มีกำลังอยู่ที่ 245 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรวิ่งไกลสุด 540 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC สำหรับราคาจำหน่ายเห็นได้ชัดว่ามีเงินไม่ถึง 2 ล้านบาทก็คว้ารุ่นย่อยนี้ได้สำหรับใครที่คิดว่า MG Maxus 7 นั้นไม่ถูกโฉลกเอาซะเลยก็มาเล่นรุ่นย่อยนี้ได้แต่ต้องแลกด้วยออปชั่นที่หายไปถ้าเกิดคิดถึง moonroof คู่แล้วก็รุ่น X กับรุ่น V ยังคงมีขายอยู่โดยเฉพาะรุ่น V ถ้าเกิดใครคิดถึงลำโพง 12 ตัวตลอดจนกระจกมองหลังที่สามารถแสดงภาพจากกล้องได้สามารถจัดได้เลยสำหรับความคืบหน้าเพิ่มเติมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาคุยกันครับ